จะยิงสิอย่าโอ้ย ไอเพลงเอ้ยเอ้ยไอสองคนนี้ไม่ช่วยอ้วนหน่อยเลยเหรอวะ เทิงติงเอ้ยไม่มีตาไม่พอแถมยังดูอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นไงล่ะอ้วนเองบอกแล้วว่าอายุสั้น สมาธิก็สร้างอายุก็สั้นตัวก็สร้างอีกไอเวงเอ้ย ครบทุกอย่างเลยสั้นทุกอย่าง
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น
นี่แน่ติดขวานซะด้วย ขวานละจ้าขวานละจ้า
ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนา
อุ้ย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 
นฝากไว้ในเท่านั้
อุ้ยอุ้ยโดนไฟโดนไฟโดนไฟเฉยเลย
น เพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ
เอื้อ
เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวั
หลัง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  ตามมาตามมานะวะนะวะนี่ไง
ง แต่หัวใจ
โดนขวานแล้ว
จะขอพุ่งชนและดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าว แต่อย่างไร ต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไป ให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ ตรงนี้เป็นของเรา มาทำนี้ให้เป็นตำน นฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง
ไม่มีเป๋าไม่มีเป๋า
มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กัน นาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น สิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง